คุณดา
อ้าวคุณเดวิด
สวัสดีครับนี่ผมซื้อของมาฝากครับอาหารนี่ของคุณดานะครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยดี แล้วก็นี่ของน้องห้องครัวไทย
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ฝากให้เขาด้วยนะครับ
อืมแหม แวะไปหาคุณเอมมี่มาเหรอคะโลกสดใสกลับมาเชียว
คุณดาผมดูออกขนาดนั้นเลยนะครับเนี่ยดูว่าเก็บอาการตัวเองอยู่
ก็ต่างกับคุณอาทิตย์ซะขนาดนั้นค่ะมันชัดเจนมาก
ไอเทียนเหรอครับ ไอเทียนเป็นยังไงครับคุณดา
โถคุณเดวิดตกข่าวนี้ได้ยังไงคะเนี่ย กลับไปฟัง คนขี้ด่า อุ่นกันมั้ง
ได้เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ เทียน ไม่ได้เจอกันแป๊บเดียว มึงซูบลงประมาณนี้
คงงั้นว่ะ กูกินไม่ค่อยลงเพราะไม่ใช่ฝีมือปุ่นเลย
ฮะไม่เป็นไร นี่กูซื้อของฝากมาจากเชียงใหม่เว้ยมึงแกะให้มึงกินเอง
เก็บไว้แจกพนักงานฮะ แล้วมึงกับเอมี่เป็นไงบ้าง
กูไอ้มีก็ชิวๆกู ไม่รีบอะไรอยู่แล้ว มึงไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะไปกินข้าวกับกูป่ะ
ไม่ไป
ไปกินข้าวกับกูเหอะมึงจำคุณเต็งหนึ่งได้ป่ะตอนนี้เขาเปิดร้านใหม่แล้วนะเว้ย
กูจะเคลียร์งาน
ไปเหอะ ไปแต่กูเหอะ มึงไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
กูไม่ไป
ไป เฮ้ยเทียนไปลูก กินข้าวกู
เซาซีกูจังวะ
ไปป่ะ
ไปก็ไป
ไป
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเตวิทสวัสดีครับคุณอาทิตย์
นี่เราไม่ได้เจอกันตั้งแต่งานแข่ง Whatzabbman กันเลยนะครับเนี่ยยังไงผมก็ขอให้ร้านกินกับเต็งนะครับขายได้ดีๆขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็สิ้นปีเอาสัก100สาขาเลยไหมครับ
โอ้โห ถ้าได้ก็ดีสิครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับที่มาร้านวันนี้ เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนครับ
ได้ครับ นี่ที่กู
เมนูค่ะ
ขอบคุณครับ ผมขอเป็นส้มตำไทยนะครับ หมูทอดน้ำปลา ผัดเปรี้ยวหวาน แล้วก็น้ำตกหมูแล้วกันครับ พามากินข้าวอย่าเครียดดิ เอาอะไรป่ะ
มึงสั่งเลย
แค่นี้แหละครับ ครับ ขอบคุณครับ
รสชาติอาหารเป็นยังไงเนี่ยติชมได้เต็มที่เลยนะครับ
ได้เลยครับแค่ได้กลิ่นนะครับผมก็ให้5 ดาวไปเลยครับคุณเต็งหนึ่ง
แซวเก่งนะครับเนี่ยลองชิมดูนะครับคุณอาทิตย์
ครับ ขอบคุณนะครับ
คุณว่าคุณอาทิตย์จะจำได้ไหม
ผมก็ลุ้นๆอยู่นะ คุณเดาว่าไง
อืมอร่อยจริงว่ะ แต่ว่าแต่ ตอนก่อนเราออกมาเราคุยเรื่องอะไรกันวะ เรื่องที่มึงบอกว่ามึงทะเลาะกับปุ่นจะไปขอโทษเขาอ่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ
พอเห็นปุ่นไปทำงานกับคนอื่น เหมือนเขาพร้อมจะไปจากกู กูทำใจไม่ได้ว่ะ ไปหาเรื่องเขาทุกที คิดแล้วกูอยากต่อยหน้าตัวเอง
มึงก็ต้องใจเย็นๆหน่อยละ นะ กินข้าวไปจะได้มีแรงไปตามหาปุ่นเพิ่ม
นี่ก็เป็นเดือนแล้วนะ ไม่รู้ว่าปุ่นเป็นยังไงบ้าง
เป็นไรวะเนี่ยอยู่ดีก็ยิ้มหน้าบานเลย
กูรู้แล้วว่ะ ว่าปุ่นอยู่ไหน
ปุ่นอยู่ไหนอะ
ปุ่น คุณหนีผมไม่พ้นหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวคุณอาทิตย์ อย่าเพิ่งวู่วามเลยนะครับ
มะยม คุณรู้เรื่องนี้มาตลอด แต่ปิดบังผมเหรอ หลบไป
ฟังผมก่อนสิคุณ ถ้าคุณไม่อยากให้เรื่องซ้ำรอยเหมือนที่ร้านเชฟพิภพอะ
หมายความว่าไง
ปุ่นเขาไม่พร้อมที่จะฟังคุณตอนนี้หรอก
ถ้าผมได้อธิบายให้ปุ่นฟัง เขาต้องเข้าใจผมแน่
เดี๋ยวคุณ ปุ่นเขาไม่ฟังคุณหรอก เพราะเขายังไม่หายโกรธคุณ ถ้าคุณไปเจอกันตอนเนี้ยคุณต้องทะเลาะกันอีกแน่
เทียน ที่มะยมพูดอ่ะก็มีส่วนถูกนะเว้ย มึงไปคุยกับปุ่นตอนเนี้ย เขาไม่ได้ยินหรอกถ้าเขาไม่เปิดใจฟังมึงอ่ะ
แล้วกูต้องทำไงวะ ปุ่นถึงจะยอมคุยกับกูอะ
ลูกค้าเก่าฝากไม้พวกครัวแซบว่ะ วางไว้นี่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ แล้วลูกค้าจำกูได้ไงวะ
เขาจำรสมือมึงได้อะ
ผมไม่เคยนอกใจคุณ ผมไม่ได้คิดกับมยมแบบนั้น